ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วพี่น้องผม นี่เชฟกอจากบ้านคนกับข้าวนำเสนอเป็นปลาทอดนะครับ อันนี้คือเนื้อปลา ปลาในนะครับ ปลาใน ที่เหลือจากเฮานึ่งมื้อนั้นนะครับผม ซื้อมาตัวบักใหญ่หนึ่ง ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาหมักทอดขมิ้นครับมื้อนี้ ส่วนผสมก็บ่มีหยังนะครับ เกลือนะ ใส่เกลือลงไป ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวครับ สอง สาม สัก 4 ช้อน เสร็จแล้วตามด้วยนี่ครับ ขมิ้นผสมกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ส่วนผสมได้แล้ว หลังจากที่ได้แล้วเรียบร้อย คั้นใส่กันครับ บัดนี้พี่น้องผม คั้นปลาเฮาใส่กับกระเทียม ใส่กับเครื่องปรุงที่เฮาปรุงไว้ว่างั้นนะครับพี่น้องผม ลองมาเบิ่งว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนทอดเฮาก็จะเอาแป้งนะครับ แป้งทอดกรอบคลุกเคล้าจักหน่อยนะครับ พอดีก็เคลือบผิวมันนี่แหละ มาทอด มาลงมือทอดกันได้เลยครับบัดนี้ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วก็ ถือว่าร้อนแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย เดือดจ้าดฟาดบึ้ม ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ มีแต่ก่อน ขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้มันสุกนะครับผม ผลงานของเราครับบัดนี้เป็นยังไง โอ้โห สีสวยงามแล้วนะครับ เริ่มสุกแล้ว แต่ว่าเราจะเอาให้กรอบกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แต่กับทำการกลับด้านครับบัดนี้ ครับ รออีกสักครู่นะครับ ให้อีกข้างหนึ่งมันสุกก่อน แล้วเราจั่งมาเบิ่งผลงานของเรา เหมือนว่าสีเหลืองได้แล้วนะครับพี่น้องผม นั่นว่าสีเหลืองถืกใจเฮาแล้ว พอแล้วนะครับ ส่ำนี้พี่น้องผม เดี๋ยวตักขึ้นเลยเนาะ ตักขึ้นเลย กินบับขึ้นเลยนะครับ ปิดประมาณ เบิ่งเอาครับพี่น้องผม ปลาทอดขมิ้นนะครับผม กินฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวนะครับ หรือข้าวเจ้าก็ได้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับพี่น้องผม แซ่บๆ นำบ้านคนกับข้าวครับ